สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Minecraft ใน EP ที่ 6 ของช่อง Mr.Hamcraft กันนะครับ วันนี้ผมก็ว่าจะมาทำฟาร์มอ้อยกัน ซึ่งจะเป็นฟาร์มอ้อยอัตโนมัติก่อนอื่นเนี่ยฟาร์มอ้อยอัตโนมัติจะต้องมีอะไรบ้าง อย่างแรกก็จะต้องมีเชื้ออ้อยหรือว่าปีต้นอ้อยจำนวนมาก แล้วก็จะต้องมีรางรถไฟ รถไฟ hopper อะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเก็บของไม่ได้ แต่ตอนนี้ผมก็ไปเตรียมเหล็กมาเยอะมากๆ เพราะว่าผมไปเจอสายธารแร่เหล็กมา ก็ขุดได้เท่านี้ ผมอันนี้ขนาดผมยังไม่ขุดออกมาเป็นอนะ แล้วก็ได้ทองมาด้วย ทองขุดเลยแล้วกัน เพราะว่าทองเนี่ยก็ต้องใช้เป็นในส่วนของ power rail หรือว่า รางรถไฟที่ตัวใช้จ่ายโดยใช้ redstone นะมันจะวิ่งเร็วขึ้นนั่นแหละก็ต้องใช้เหมือนกัน ดูซิว่าเราจะได้ทองมาเท่าไหร่ เพราะว่าอันนี้ใช้มากๆเลยได้มา43 ก็โอเค น่าจะพอใช้ได้อยู่ เดี๋ยวเผาก่อน ตอนนี้รู้สึกว่าจะขาด มากๆเลยถ้างั้นนี่เอ้ยใช่ผมลืม enchant เลยไหนก็แล้วมา enchant หน่อย enchant ขวานไปละมุนสัมภาษณ์ ไม่ค่อยดีอยากได้ efficiency มากกว่าจะได้ตัดไม้เร็วๆ ประสิทธิภาพไปแหละ โชคลาภ ก็โอเคแหละอ่ะเดี๋ยวดาบต่อเลย ดาบแหลมคม3โอ้ไม่ดีเลยอันเดียว อยากได้เผาไหม้ด้วย เวลาหาอาหารจะได้หาง่ายๆหน่อยฉกชิง ก็โอเคอะฉกชิง3ไม่ได้แย่ครับ ยังดี โอเค เดี๋ยวตัดไม้ไปเผาให้เป็นถ่านสักหน่อยดีกว่า โอเค เดี๋ยวผมจะทำตัวเผาอัตโนมัติไปเลยแล้วกัน ก็จะใช้เหล็กด้วย แล้วก็โอเคมีไม้ แปรรูปไม้มาสักนิดนึง8 9 9 9อันแล้วกัน แล้วก็ hopper 1 2 3 อัน แล้วก็เอาเตาอันนี้มา โอเค แล้วก็ทำแบบนี้เป็นที่เผาอัตโนมัติ วางไว้ตรงนี้แล้วกัน จะได้ดูง่ายๆหน่อยวางไปแบบนี้สำหรับใครทำไม่เป็นก็ทำตามได้เลยนะ ผมว่าทุกคนน่าจะทำเป็นเพราะว่าง่ายมากๆ แล้วก็วาง hopper ไป แล้วก็อย่างนี้ครับปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็วางกล่องตรงนี้แล้วก็ปึ๊บ ตึ๊บเนี่ยง่ายๆเลย เราก็จะใส่เชื้อเพลิงที่เราจะเผาแล้วก็ใส่ไม้ที่เราจะเผาไปของที่เราจะเผาอะแหละแล้วมันก็จะเผาให้มาครับอันนี้ผมจะเผาถ่านใช่ปะล่ะก็ปล่อยมันเผาไปมันก็จะเติมสต็อกให้เรื่อยๆอย่างต่อไปที่ต้องการของฟาร์มอ้อยก็จะเป็นพวก hopper ไม่น่าใช้เยอะใช้แค่ไม่กี่ตัว ใช้อะไรอีกอะกระจกผมว่าจะทำเป็นกระจกแล้วกัน ก็ทรายก็มีเยอะมาก เดี๋ยวผมจะต้องไปเอาที่นู่นอะที่ NPC แต่ผมว่าก่อนไปเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะทำรางรถไฟไปด้วยเลยแล้วกัน ก็ ผมยังไม่มีที่ปั๊มรางรถไฟเพราะตอนนี้ผมไม่มีสลาม ถ้ามีสลามนะก็น่าจะทำที่ปั๊มรางรถไฟได้ชิวๆแต่ตอนนี้ไม่มีไง ใช้เหล็กแพงมากอะรางรถไฟ เอามา แล้วก็รางรถไฟทองทำยังไงนะอย่างนี้ปะ ไม่ใช่ต้องใช้ redstone ด้วย ก็จะมีไหม ไม่มีมันทำยังไงอย่างนี้เหรอ เอ๊ะไม่ใช่แฮะ ทำยังไงวะ นี่เจอละ ทำแบบนี้ก็เอามา น่าตัดอ้อยทั้งหมดนี้ไปเลยก็ได้เนี่ยเพราะเดี๋ยวเราจะไปทำฟาร์มแล้วไง ตัดไปเลยตรงนี้ไม่น่าได้ใช้แล้วคาดเดาดูเนี่ยผมไม่รู้ว่าเหล็กจะพอหรือเปล่าแต่ขอหวังว่าให้มันพอแล้วกัน เพราะว่าใช้เหล็กค่อนข้างเยอะทั้งตัว piston เองหรือว่าทั้งตัว hopper ทั้งตัว รถรางทั้งตัวรางเองเนี่ยใช้เยอะนะฟาร์มนี้ไปเดี๋ยวเราไปที่นู่นกันเลยดีกว่าไปอยู่ตรงนู้นยาวๆครับตรงฟาร์ม NPC โอเคถึงแล้วมาเดี๋ยวมาอัปเดตหน่อยดีกว่าว่าเรามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ก็คือผมได้ตกแต่งตรงนี้เนี่ยให้สวยขึ้นเห็นไหมสวยขึ้นเยอะเลย แล้วก็เนี่ยได้เพิ่มพื้นที่ให้นิดนึงแต่ยังไม่เสร็จนะยังมีแบบ จริงๆจะเพิ่มมากกว่านี้หน่อย แล้วก็ตรงนี้ครับเป็น NPC นะเราผมก็ได้มีตัวแรก stick ด้วยนี่ตัวนี้แลก stick แล้วก็มี NPC เพิ่มอีกตัวหนึ่งไหมอันนี้ประสิทธิภาพ4ครับ แล้วก็มีอันนี้ซับแซมก็เหมือนเดิมนี่เนาะมาเดี๋ยวผมว่าเคลียร์พื้นที่สักหน่อยดีกว่าเพื่อทำฟาร์ม อ้อย เอาสักตรงนี้แล้วกัน เอาละครับ มากันต่อหลังจากที่ผมได้เคลียร์พื้นดินหรือว่าเตรียมอุปกรณ์อะไรเรียบร้อยเนี่ยผมก็จะมาบอกวิธีทำฟาร์มอ้อยแบบ ขนาดใหญ่กันนะอย่างแรกคืออย่างสิ่งที่เราต้องเตรียมนะมันมีหลายอย่างมากอย่างแบบรางรถไฟปกติหรือว่า power rail ที่เป็นรางรถไฟแบบเร่ง ทั้ง redstone ทั้งเหล็กทั้งอะไรเยอะแยะไปหมดเลยครับคลิปนี้อาจจะไม่ใช่คลิปสอนแต่ถ้าทุกคนพอรู้วัตถุดิบแล้วทุกคนพอ จะดูคลิปนี้แล้วพอทำตามได้ก็น่าจะโอเคแล้วนะก็อย่างแรกให้ทุกคนกะระยะฟาร์มของตัวเองก่อนว่าเอาเท่าไหนเอาใหญ่แค่ไหนกะระยะได้ตามสบายเลยครับแล้วเราก็ปูเลยครับ ไม่ใช่อย่างนี้นะเราใช้ทรายก็ได้ดินก็ได้นะครับปูขึ้นบนรางเท่าที่แบบพื้นที่เราที่เราจัดมาครับตามรางที่เราวางไว้อะนะเราก็วางไปเลยครับ ทำไมถึงต้องวางบนรางเพราะว่ารางรถไฟเนี่ยเราจะใช้เป็นในส่วนของตัวMinecart Hopper หรือว่ารางรถไฟที่มันมี hopper นะมันจะได้ทำให้ เก็บ ของได้อย่างแบบเช็ดเม็ดเนี่ย <laughs> เขาจะมาเก็บของได้แบบว่าทุกตารางนิ้วอะเวลารางรถไฟมัน เดินข้างล่างมันก็จะเก็บทุกบล็อกเลยไงซึ่งมันดีมากเลยนะต่อไปครับ เท่าที่รู้กันก็คืออ้อยเนี่ยจะต้องการน้ำจำนวนมากเลยใช่ไหมในการที่เราจะปลูกอ้อยได้ก็ต้องมีน้ำเดี๋ยวขออนุญาตเก็บของก่อนที่ยังไม่ได้ใช้นะก็ต้องการน้ำใช่ไหมล่ะครับซึ่งถ้าเราจะวางน้ำเนี่ยก็คงเป็นเรื่องยากน่าดูจะทำไงก็ได้ครับให้น้ำเนี่ยมันอยู่ข้างๆอ้อยนะ วิธีที่ผมทำเนี่ยก็คือการล้อมด้วยบล็อกไม้แบบนี้ วางจนสุดไปเลยซึ่งถ้าวางจนสุดเนี่ยมันทำให้ว่าคุณไม่สามารถแบบว่าไอ้พวกนี้มันจะบังใช่ไหมผมแนะนำว่าให้เอาเป็นสวิตช์ดีกว่าทำสวิตช์ขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็ขุดลงไปปึ๊บ1 2 3โอ้โหลำบากแล้ว ไม่เป็นไรเราทำอย่างนี้ได้ปึ๊บ อย่างนี้แล้วก็วางแบบนี้นี่ได้ละ power rail ก็อาจจะลำบากหน่อยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกหรืออาจจะวางอย่างนี้ก็ได้นะ ก็โอเคแล้วนะ แต่มันอาจจะแบบดูเป็นหลุมเป็นบ่อหน่อยแต่เราเน้นใช้งานไงเราอาจจะไม่ได้เน้นสวยมาก พอวางแบบนี้เสร็จใช่ไหมเราก็วางกบไปเลยครับเหมือนเมื่อกี้ที่บอกก็คือ กบด้านล่างไปเลยนะ อย่างนี้ โอเคได้อย่างนี้เสร็จแล้วเราก็วางปิดแบบนี้ครับให้มันแบบให้น้ำมันไม่สามารถไหลออกได้ครับวางปิดไปเลยนะแต่ผมจะเปลี่ยนบล็อกดีกว่า จะใช้เป็นบล็อกทรายแล้วกันประหยัดดี ทรายแบบว่าเอามาอัดก้อนอย่างเงี้ยประหยัดด้วย แต่ฟาร์มมันใช้ทรัพยากรเยอะมากครับอัตโนมัติก็จริงแต่มันมีฟาร์มอีกรูปแบบหนึ่งก็คือใช้ slime แต่ถ้าไม่มี slime มันก็อาจจะทำแบบนี้ไปก่อนก็ได้นะ ฟาร์มแบบ slime มันจะมีประสิทธิภาพมากเลยนะคือได้ของก็เยอะแถมใช้ทรัพยากร ไม่เยอะอีกต่างหาก โอเคพอได้แบบนี้เสร็จแล้วเนี่ยเอาน้ำมาวางได้เลยครับตามรูพวกนี้นะ เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมเนี่ยถ้าทำเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอธิบายเลยแล้วกัน ถ้าทำเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมาอธิบายเลยแล้วกันนะครับก็โอเค ลุย
มาเรามาดูสรุปกันดีกว่าว่าฟาร์มอ้อยอันเนี้ยสร้างยังไงนะ อย่างแรกเลยอย่างที่คุณต้องสร้างก็คือจะต้องเป็นรางรถไฟนะครับรางรถไฟเนี่ยจะต้องต่อยาวเท่าไหร่ก็ได้เอาที่คุณพอใจเลยเพราะว่าต่อเท่าไหนคุณก็จะต้องปลูกอ้อยแล้วก็วาง dispenser เท่านั้น นะครับรางรถไฟนี้ไว้ทำอะไรเอาไว้ใช้เก็บเกี่ยวผลผลิตนะอย่างต่อไปครับไปดูข้างในกันดีกว่าข้างในครับเราก็จะปลูกอ้อยเป็นสวนครัวอย่างนี้ครับก็เหมือนตามในคลิปสอนปลูกอ้อยไปก็คือเราจะวางเป็นตัวนี้ใช่ไหมบล็อกกั้นข้างล่างกั้นน้ำไว้ข้างล่างนี้จะมีน้ำโอ้ อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> ระบบพังไหมเนี่ย ระบบพังไหมโอเคไม่พังเนาะข้างล่างนี้ก็จะมีน้ำนะครับ ก็วางน้ำไปเพื่อให้อ้อยมันปลูกได้ แล้วก็วางตัว dispenser ตัวนี้ใช่ไหมมันชื่อว่าอะไรนะ piston ดิ dispenser อะไรล่ะ ชื่อว่าตัวเป็น piston ครับ แล้วก็วางโผล่ด้านบนไป ด้านบนตรงนี้เราจะวางเป็นเจ้าตัวตรวจจับไว้ ตัวตรวจจับเนี่ยผมจะวางไว้เป็นแถวละ2ตัว อย่างน้อยก็ มันก็จะตัดทีละครึ่งหนึ่งทีละครึ่งหนึ่งนะ ระบบง่ายๆครับ แต่แค่ว่าขยายให้มันใหญ่ขึ้นและทำให้มันเก็บเกี่ยวผลผลิตได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะ ระบบโดยรวมจะเป็นประมาณนี้ ซึ่งที่นานเนี่ยมันไม่ใช่ที่ตัวระบบฟาร์มอ้อยเลยที่มันนานที่นานคือถางพื้นที่เนี่ยนานมากนะครับ เพราะว่า ทำฟาร์มอ้อยในคลิปเดียวเนี่ยมันทำได้แหละ แต่แค่ว่าคลิปมันจะสั้นเพราะว่ามันตัดออกไปเยอะมาก ทั้งตรงเคลียร์ที่ทำเล ทั้งตรงที่ทำฟาร์มหาของอีก ผมไปหาเหล็กเนี่ยมาจากสายธารแร่เหล็กนะ แล้วก็ใช้เผากระจกอีกครับ แล้วก็หาหินหาแร่อีก หา นู่นหานี่เต็มไปหมดเลยนะครับ มันก็ค่อนข้างนานเลยทีเดียว แต่พอถ้าผมว่าคิดว่าเอาไปตัดเป็นคลิปเนี่ยแล้วน่าจะสั้นมากๆเลยเนาะเจ้าอูฐแหมน่ารักจริง ฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าไหนๆก็มันน่าจะสั้นแล้วเนี่ย ก็จะทำอีกอย่างหนึ่งไปเลยแล้วกัน ผมคิดว่าจะมาตกแต่งฟาร์ม ABC ตรงนี้ให้มันดูสวยงามสักนิดหนึ่งนะครับ มันดูแบบเป็นคอกอ่ะ <laughs> มันไม่ดูเป็นแบบสถานที่ ให้ NPC พักอาศัยเท่าไหร่ ผมคิดว่าอุปกรณ์ที่จะใช้เนี่ยจะใช้เป็นไม้อาคาเซียกับ stone sandstone ใช่ไหม มันชื่อว่าอะไรหินราบเรียบทรายอะไรสักอย่างหินเรียบทรายนั่นแหละ ก็ผมว่าน่าจะ mix กันได้เข้ากัน เดี๋ยวดูก่อนนะว่าเรามีไม้แดงป่ะ ไม้แดง ไม่มีเลยครับ ไม้แดงไม่มีเลย ถ้างั้นเดี๋ยวไปดูด้านบนก่อน ด้านบนก็ ไม่มีเลยครับ น่าจะต้องไปตัดก่อนนะ แต่ส่วนทรายของเราเนี่ย ผมว่าน่าจะพอไหมอะ ผมว่าน่าจะพอนะ ผมขุดมาเยอะมากเลยนะ เอาไปทำอะไรหมดแล้ว <laughs> เอาไปทำบันไดตรงนี้หมดแล้วปะเนี่ย ดูดิ มันผมอะไรยังไงเดี๋ยวนอกรอบอะผมจะไปทำฟาร์มอ้อยตรงนั้นเพิ่มแน่นอน แล้วก็มา AFK ทรายมีหินเรียบอยู่นี่เต็มเลย โอเคพอเหลือแค่แบบไม้ส้มเท่านั้นครับ เดี๋ยวไปตัดไม้ส้มก่อนแล้วกัน โอเคครับ ผมว่าผมก็ได้ไม้มาเยอะพอสมควรก็ ไม่รู้ดิ พอไหม3 stack ก็น่าจะพอสำหรับ การรับเลี้ยง NPC แต่ผมว่าพื้นที่ตรงนี้มันไม่น่าเหมาะหรือมันก็เหมาะแหละนะ แต่มันพื้นที่ไม่ค่อยพอครับ ดูจาก ตรงนี้แล้ว ผมว่าน่าจะเคลียร์ตรงนี้อีกสักหน่อย เลยไปอีกสักหน่อยให้ NPC มาอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะว่ายังไงผมก็ต้องเคลียร์อยู่แล้วล่ะ เพราะว่าผมทำสุดไปยันนู่นน่ะ เอ๊ะ อุ้ยเนี่ยชอบมากเลยอ่ะ อุ้ยมันนั่งตรงเนี้ย ดูดิ ออกมองเราด้วย อย่างนั้นผมต้องเคลียร์สุดนู่นอยู่ดี แล้วตรงเนี้ยผมว่าจะทำเป็นฟาร์ม NPC ไปเลยยาวๆ แล้วก็ทำเป็นแบบร้านค้านะ อาจจะต้องเคลียร์พื้นที่สักหน่อยครับ โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้เห็นตรงหน้าแล้วหมายความว่ามันโล่ง โอเค คือมันโล่งแล้วล่ะ ตอนนี้เหลือแค่ว่ามีคอนเซปต์ที่ผมอยากจะทำเป็นหมู่บ้านชาวบ้าน มีอยู่2อย่างก็คือจะทำเป็นหมู่บ้านเลย ก็น่าจะโอเคหรือว่าจะทำเป็นแบบว่าสถานที่เป็นที่ตั้งที่หนึ่งไปเลย แล้วก็แยกออกมาทำเป็นฟาร์ม อย่างที่2มันสบาย แต่มันอาจจะแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่อย่างแรกมันจะสวย เพราะว่าเรามีบ้านของแต่ละตัว NPC ไปเลยอะแต่มันไม่ค่อยสะดวก ผมเลยคิดว่าจะเลือกแบบอย่างที่2ไปดีกว่า <laughs> เพื่อความสะดวกสบายของตัวเราเองนะ แล้วก็ผมไปเจอวิธีนึงครับในการแลก Emerald ได้ง่ายๆแบบง่ายมากๆเลยอะสำหรับคนที่แบบว่ามีกระจกเยอะๆนะ แล้วไม่รู้แบบเผาทรายไม่รู้จะเอาไปทำอะไร ก็นี่ครับ เอากระจกครับมาแปลงเป็นกระจกแผ่นนะ แล้วคุณมาหา NPC ตรงนี้ครับ เนี่ยโต๊ะแผนที่นะครับอย่างแบบสมมติว่าตัวไหนดีอะตัวนี้นี่ เห็นไหมมันจะมีกระจกให้แลกนะครับ ซึ่งแลกน้อยกว่ากระดาษอีกนะ แต่ก็อาจจะใช้เวลาระยะเวลาหน่อยในการเผากระจกนะครับ แต่ก็เผาทิ้งไปได้เหมือนกันนะ มาเราก็นอนเลยแล้วกัน โอเค เดี๋ยวผมรอพวกนี้มาทำงานนะครับ เดี๋ยวก็จะเอากระจกมาแลกมาครับ เดี๋ยวเราจะไปสร้างแคมป์คนงานกันดีกว่า ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวผมจะไปสร้างแคมป์ให้สำหรับชาวบ้านกันดีกว่านะครับแบบเอาให้ชาวบ้านอยู่กินนอนสบายๆกันอะไรประมาณนี้เนาะ แคมป์ โอ้โห ซอมบี้ แคมป์ที่ผมจะตั้งเนี่ยจะตั้งไว้ข้างหน้านี้ครับ แล้วสองห้องตรงนู้นเนี่ยจะเป็นศูนย์การค้าหรือตรงนู้นเป็นเอาตรงนู้นดีกว่า เพราะว่าเวลาเราวัดประตูมาเนี่ยเราต้องการแลกเปลี่ยนเราก็จะแลกเปลี่ยนกันตรงนี้ไง ส่วนตรงนี้เนี่ยก็ที่ว่างๆข้างหลังเนี่ยจะเป็นศูนย์สำหรับแบบ เพาะพันธุ์ NPC ผมเรียกสนักเกียรติเลยโอเค เราก็จะทำอย่างนี้ปุ๊บเดี๋ยวตั้งบริเวณไว้ก่อนนะ ก็ขึ้นมา 1 2 3 4 บล็อก โอเค แล้วก็ไปตรงนี้เอาสัก ตรงนี้แล้วกัน 2 3 4 บล็อก แล้วก็ไปอีกสักตรง นี้ ไหมไกลไปปะไกลไปหน่อย ก็ลดปึ๊บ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 เพราะตรงนี้จะเป็นศูนย์การค้าไง สักเท่านี้ 1 2 3 4 โอเค แล้วก็ไปตรงไปอีก เสาสุดท้ายก็จะอยู่ตรง เนี่ยตรงนี้ 1 2 3 4 โอเค ส่วนของ ตรงนี้เนี่ยผมจะทำเป็นอย่างนี้ครับ ก็จะแปลไม้รูปมาเป็นอย่างนี้ แล้วผมก็จะเอาไม้เนี่ยไปเป็นสแลบอีกทีนึง ได้สแลบมาจำนวนแบบมหาศาลขนาดนี้แล้วเนี่ย ผมก็จะมาทำแบบนี้เลยครับ ต่อเลย เนี่ยตรงนี้จะทำเป็นแบบว่าเหมือนกำแพงอ่ะ จะทำเป็นกำแพงขึ้นมาแต่ว่าตรง ชั้นล่างเนี่ยจะทำเป็นแบบมีช่องให้สักนิดนึง จะได้ดูแบบมีความนูนสักหน่อยแบบมีความโปร่งสักหน่อยนะ จะได้ดูสวยๆหน่อย ไม่เหลี่ยมเกินไปอะไรประมาณนั้น ส่วนทางเข้าเนี่ยเดี๋ยวผมกะว่าจะเอาไว้ตรงกลางเลย ดูก่อนว่าตรงไหนมันตรงกลางแล้วนึงนะ โอเคครับ ตรงนี้ประมาณตรงกลางครับ 4 ช่องก็ใช้ได้นะ กว้างดี แล้วผมก็จะทำแบบนี้ครับ ให้มันดูนูนขึ้นมาหน่อย นี่ ตรงนี้จะเป็นวางแบบเป็นสวนดอกไม้ ย่อมๆก็ได้นะ สวยดีครับ อย่างน้อยก็ทำให้มันสวยที่สุดอะ <laughs> โอเค เราจะปิดกำแพงด้วยอะไรดี ถ้าปิดด้วยแบบว่ารั้วเนี่ยมันจะดูเหมือนคุกไป ผมกะว่าจะปิดเป็นกระจกละกัน เพราะว่าผมเผาไว้ค่อนข้าง เยอะมากๆเลยแล้วนะ แต่กระจกที่ผมจะติดตั้งเนี่ยอาจจะเป็นกระจกแบนดีไหม เพราะกระจกแบนมันมีความนูนมากกว่า โอเคครับ ไม่ลองไม่รู้ เดี๋ยวลองดูก่อน โอเค ก็ดูดีใช้ได้เลยนะ อาจจะต้องแบบ ทำเป็นอันนี้ทำเป็นฐานแบบตรงนี้สักหน่อย ก็จะสูง 1 2 3 แบบเนี้ย อย่างเงี้ยค่อยดูดีขึ้นมาหน่อยนะ แล้วก็ยังไงต่อ <laughs> แล้วก็หลังคาจะเป็นไม้ส้มไหม หลังคาไม้ส้มก็น่าจะพอใช้ได้อยู่ นี่ โอเค ใช้ได้ ดูเป็นโปเกมอนเซ็นเตอร์เลยอะ ใช่ ใช้โปเกมอนเซ็นเตอร์ดี ส่วนด้านบนเนี่ยอาจจะปิดด้วย slab อีกชั้นหนึ่ง โอเค <coughs> ผมกะว่าเนี่ยผมจะทำเป็นสถานีแบบเปิดอย่างนี้ไปเลย เพราะว่า ไม่รู้ดิ มันดูสวยดีอะสถานีแบบเปิด ดูโล่งดีด้วย แล้วก็ไม่กินทรัพยากรเยอะด้วย เพราะว่าหลังคาน่าจะแพงน่าดู ก็ตอนคืนนี่แหละครับเหมาะกับการย้าย NPC ที่สุดแล้ว ก็จะย้ายยังไงดีล่ะ เอาเป็นเรือแล้วกัน ลากตอนคืนก็โอเคนะ NPC พวกนี้จะได้ไม่แตกตื่น อ้าววางเรือไม่ได้ ตื่นมา นั่นแหละ ไปกันเถอะ <laughs> นี่แหละ เอาไปทีละตัวได้แหละ โอ้ย สถานีตัวสุดท้ายแล้วครับ นี่ครับ ตัวสุดท้ายแล้ว ก็จะเสร็จได้สุดยอดนานมาก ผมจะวางระฆังไว้เลยแล้วกันเป็นจุดกึ่งกลางบ้าน ให้พวกนี้มันรู้ว่านี่คือจุดกึ่งกลางบ้านใหม่ของพวกแกนะ แล้วก็มา ทุบเรือออก ทุบเรือออก ทุบออกให้หมด ออกให้หมด อย่าเผลอไปที่ NPC ก็พอฮะ ออกให้หมด ออก โอเค ตอนนี้มันอาจจะงงอยู่ว่าอยู่ที่ไหนอะไรประมาณนี้ ผมก็เลยเดี๋ยววางบล็อกอาชีพให้เดี๋ยวมันก็จะรู้เองนะ วางไว้ตรงนี้ตัว เอ้า มา โอเค แล้วก็ ตัวนี้ 1 2 3 4 5 ครบเนาะ โอเคครับ แล้วก็ตัวบรรณารักษ์จะวางไว้ทางนี้ บรรณารักษ์มาอยู่นี่นะ โอเค มันน่าจะเรียนรู้ เดี๋ยวมันก็เรียนรู้กันเองครับ ตอนนี้มันก็ ทำอะไรกัน หาจุดกึ่งกลางบ้านอยู่เหรอ น่าจะหาจุดกึ่งกลางอยู่ครับ ผมก็ตั้งระฆังไว้แล้วนะ ตอนนี้มันมองไปทางนู้นอ่ะ มันแบบคิดถึงทางนู้นเหรอ ไม่ต้องคิดถึงอุตส่าห์แบบมีพื้นที่ขยายใหญ่ๆให้ตัวออกมาไหม อย่านะ อย่านะ นี่ตัวนี้จะไปทางนู้นอย่างเดียวเลย ตอนมืดมันก็น่าจะ หายแล้วนะ ตรงนี้ผมก็จะทุบทิ้งเลยแล้วกัน โอเคครับ แต่วันนี้ต้องขอจบกันไปก่อนนะสำหรับ EP นี้ก็เราก็ได้คืบ เรียกว่าความคืบหน้ามาเยอะพอสมควรทั้งฟาร์มอ้อยนะครับ ฟาร์ม MVC ที่ใหญ่โต ไปขยายข้างภายหลังแล้วกันเนาะ แล้วก็ EP หน้าเนี่ยจะมาอัปเดตให้ฟังกันนะครับ EP หน้าน่าจะเป็นฟาร์มเหล็กนะครับ การทำฟาร์มเหล็กอะไรประมาณนี้แหละนะ ก็ไว้เจอกัน EP หน้าครับผม บ๊ายบาย